พี่บอกวันนี้เป็นไงบ้างกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยก็ จริง ๆ แบรนด์เราเปิดมาได้ประมาณปีที่แล้วแล้ว แต่วันนี้เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของ DR.Ally SUN ครั้งแรกดีใจมาก ขอบคุณน้องเพิร์ธด้วยนะคะ
อุ๊ยขอบคุณมากครับดีใจมากเป็นเกียรติมากค่รับ
คะ
ค่ะคุณหมอเอื้อค่ะคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
คือ
มีอะไรยังไงบ้าง
ปกติกันแดดทั่วไปอ่ะมันจะเหมือนหลังคาบ้านทำหน้าที่สะท้อนแดดออกไป DrAllySun จะเป็นกันแดดที่ชนิดรับประทานที่เวลาหลังคาบ้านเวลามันรั่วมีแสงแดดมาถึงผิวมันจะช่วยซ่อมแซมได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เวลา skin barrier เวลาโดนแดดเนี่ยมันไม่ไหม้ด้วย
อื
ค่ะ
ม
งั้นน้องๆที่ไปตากแดดมาแล้วเงี้ยแล้วคล้ำตัวนี้จะซ่อมได้ไวมากเลยค่ะ
ใช่
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบเหมือนเราที่อยากจะทาครีมถูกไหมคะก็กินเลยไม่ได้
ใจยังแต่ยังไง
ง่ายดีครับ
มันก็ง่ายดี
แต่จริงๆแนะนำใช่
แต่ยังไงก็ต้องทานะต้องกินต้องทาด้วย
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันรวมพลังกัน
จริงๆประสิทธิภาพมันจะแตกต่างการทายังไงครับระหว่างกินกับทา
ใช่ ถ้าการกินจะเป็นการช่วยทำให้มี skin barrier และทำให้เวลาหลังคาบ้านรั่วมา UV ทะลุมาจากกันแดดชนิดทามันซ่อมได้ไวค่ะ
อืมให้พูดถึงพรีเซนเตอร์ว่าเป็นยังไงบ้างครับทำไมต้องเป็นน้องเพิร์ธ
อ่ะอยาก
ทำไมต้องเป็นน้องเพิร์ธก็คือตอนแรกอะ
ครับ
ตั้งใจฟังเวอร์
ตอนแรกนะ คือ DR.Ally อะเราแบรนด์นี้เราเปิดทำเสริมความคลินิกเสริมความงามมายาวนานมากแบบ
ครับ
15 ปี แล้วก็เราก็มีproduct
อือฮึ
ของเราเรื่อยๆ แต่ว่าเรามาทำกิจกรรมเนี่ย เมื่อเมษายนปีที่แล้ว น้องเพิร์ธเป็นคนแรกแล้วเมษาปีนี้ทำไมน้องเพิร์ธจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์ของเราล่ะคะ
นี่
นี่ อะไรถูกอกถูกใจคะ
ดีใจมากอะ
ถูกมันคือคนแรกเนาะคือมันชอบอยู่แล้ว เพราะว่าตามผลงานน้องตั้งแต่ยุคน้องเออะเห็นมาตั้งแต่เด็กน้อยอะเห็นมาตั้งแต่น้องเป็นเด็กน้อยแล้วก็น้องก็โตขึ้นทุกวันจนตรงนี้คือแบบ
โอ้โห ครับ
เป็นแบบ หล่อขนาดนี้แล้วเห็นตั้งแต่แก้มป่องๆอ่ะ
เออ
เออใช่ก็คือติดตามผลงานน้องมา
เออ
ครับ
ก็เลยเลือกน้องตั้งแต่งานครั้งแรกเมื่อเมษายนปีที่แล้ว
อืม
แต่ปีนี้คือมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์เลย
ครับ
แล้วก็จะเป็นต่อไปก็มั้ง
แล้วก็ใช่ แล้วก็ยังไงฝากติดตามนะคะ กิจกรรมที่จะมีตลอดทั้งปีด้วย อันนี้พูดรอเลยเนาะ
อืม
เออ
ฝากติดตามกิจกรรมตลอดทั้งปีนะคะ เราจะมีกิจกรรมกับน้องแน่น ๆ แล้วก็กลางปีเราจะมีงานเปิดที่สามารถให้แฟนคลับเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมกิจกรรมได้มากขึ้น
อืม
อันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ
อ่าเพิร์ธเป็นไงความ
น้องเพิร์ดบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ดีใจมากเลยครับเพราะว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบแบรนด์ที่คุณภาพดีขนาดนี้แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับพวกพี่ๆมากๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับ DR.Ally ที่สุดเลยครับ
อืมอ่ะถามว่าเราดูแลผิวเรายังไงบ้างกับแสงแดด
ครับ
เออเพราะเราต้องทำงานเนาะ
ประเทศไทย
โหอย่างช่วงนี้เมษาก็เป็นอะไรที่ร้อนมากๆอย่างผมต้องเจอแสงแดดต้องทำงานกองถ่ายแบบนี้ครับอย่างน้อยเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองอะครับหรือว่าแบบผิวพรรณตัวเองนะครับก็อย่างที่เหมือนพวกที่พี่ปูพูดไปว่าเราอาจต้องทาครีมกันแดดแล้วอย่างน้อยเราก็กิน DR.Ally เสริมเข้าไปมันก็แบบช่วยทุกอย่างครับ
อืมอันนี้เพิร์ธได้ลองกินแล้วใช่ไหมมันวิธีการกินมันยังไงบ้าง
อร่อยมากครับ
อร่อย
โอ้ยผมอร่อยมาก
โอ้น่าอร่อยจริงอ่ะ
จริงครับ
วิธีการกินมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ผมทุกเช้าผมก็จะฉีกแล้วก็กินเลย
มันง่ายเนาะ
ง่ายมากครับก็คือแบบเราทากันแดดแล้วก็เสริมอันนี้เข้าไป ผิวขาวใสแน่นอน
นี่ดูรอยยิ้มการันตี
อ่ะอยากให้พี่ปูกับเพิร์ธฝากว่าติดต่อ และซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงกับผลิตภัณฑ์
ได้ค่ะก็ยังไงปุ๊กขอฝาก DR.Ally นะคะแบรนด์นะคะได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Shopee Lazada ตอนนี้เราเปิดขายแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางเลยค่ะฝากด้วยแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมของเราตลอดทั้งปีที่จะ X กับน้องเพิร์ธด้วยแล้วก็ฝาก DrAllySun นะคะไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
นี่ ขอบคุณค่รับ
Welcome to Star Society.